ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับก็อยากจะนำเสนอเรียกว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาแล้วกันนะสำหรับคนที่ไม่อยากจะให้แบตมือถือของเรามันไปไวหรืออยากจะเล่นเกมมือถือสบายๆอยู่บนคอม Emulator คือทางออกที่ดีที่สุดและในวันนี้ผมอยากจะนำเสนอ LDPlayer นะครับ Emulator สุดลื่นไหลเล่นได้ไม่สะดุด หยุดความเสื่อมของแบตมือถือ รับมือได้ทุกเกม ใช้งานได้สะดวกรวดเร็ว ฉับไว Emulator ที่จริงใจต้อง LDPlayer นะครับ ใครอยากจะลองสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมอ่าเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมาเปิดเรียกว่าเป็นห้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ buff และ debuff ของเกม Blue Archive กันนะครับ ว่ารูปแบบมันเป็นประมาณไหน อะไรสามารถซ้อนทับกันได้ อะไรไม่สามารถซ้อนทับกันได้กันบ้างนะครับ รวมถึงเรื่องของตัวเร่งค่า cost ต่างๆ แล้วก็อธิบายความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของ CC Power ของเกม Blue Archive กันด้วยนะ เออก็สำหรับในอันนี้อาจจะมีความลึกในบางส่วนนะ แต่ก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจให้ง่ายมากที่สุดละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะ ถ้าใครอยากรู้ก็เตรียมตัวมาดูกันได้เลยนะครับผม ฉะนั้นเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมจะพูดถึงในวันนี้คือ เรื่องของหลักการเบื้องต้นของการทำบัฟและ debuff ของเกม Blue Archive นะอ่ะหลักการเบื้องต้นที่สุดเลยนะ ข้อที่หนึ่งนะครับ skill ช่องเดียวกันจะทับกันนะครับ ไม่สามารถแสดงผลร่วมกันได้อ่ะรูปแบบประมาณนี้คือยังไงอ่ะทีนี้ผมจะขอยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกัน skill ช่องเดียวกันคือยังไง ก็อย่างเช่น ตัวละครที่มี skill ในการลดเกราะอ่ะอ่าเคสตรงนี้จะเป็นเคสของพวกตัวละครที่ใช้ในการลดเกราะนะ EX skill นะครับเนี่ยก็อย่างเช่นอากาเนะกับชิโรโกะชุดว่ายน้ำสองตัวละครนี้จะเป็น สอง ตัวละครที่ EX skill ใช้ในการลดเกราะได้ทั้งคู่นะครับ Basic skill อย่างเช่นอาซึสะกับมากินะครับหรือจะเป็นเคสอย่าง Sub skill นะครับไม่ว่าจะเป็นทางโฮชิโนะชุดต่อสู้นะครับที่เดี๋ยวจะเข้ามาในอนาคตกับอาซึสะชุดว่ายน้ำก็จะมีรูปแบบ skill ที่เหมือนกัน นั่นก็คือเป็นการลดเกราะในช่อง skill นั้นๆนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้ทำไมมันถึงใช้อ่าทับกันไม่ได้ ทีนี้อ่ะผมจะให้ดูเป็นภาพแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้ให้สังเกตนะครับผมอันนี้ก็จะเห็นว่าการ run skill ของทางอากาเนะเออคือผม run skill อากาเนะไปก่อนนะ แล้วให้ดูบนหลอดเลือดบอสนะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีเป็นรูปโล่ที่เป็นสีฟ้า ซึ่งอันนี้คือสัญลักษณ์ของการลดเกราะนะ เนี่ยมีขึ้นปุ๊บ จากนั้นพอผมยิง skill ของทางชิโรโกะไปนะครับ มันจะแวบๆขึ้นไป มันจะไม่ได้ขึ้นว่าคูณสองนะ นั่นคือ skill ของทางอากาเนะถูกแทนที่ด้วย skill ของทางชิโรโกะไปแล้วนะครับ นั่นแปลว่า skill ที่อยู่ในช่องเดียวกันอย่าง EX skill ตรงนี้ไม่สามารถแสดงผลร่วมกันได้ อ่ะ ทีนี้มาดูอีกเคสหนึ่งแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเออคิดว่า เอ๊ะหรือว่ามันเป็นเฉพาะแค่ EX skill Basic skill ก็เช่นกันนะครับ อ่ะอันนี้ให้ดูนะครับ มากิมีการโจมตีไปก่อนและดูหลอดเลือดบอสนะครับ มันก็จะมีการลดป้องกันอยู่ จากนั้นทางอาซึสะนะครับ ก็จะมีการ proc Basic Skill ใส่ตัวบอสด้วยเช่นกัน จากนั้นให้คุณดูที่เดิมเลยนะครับ มันจะแวบๆเหมือนกับเคสแรกเลยนะครับ และในส่วนตรงนี้นั่นแปลว่า skill ของมากิมันถูกซ้อนทับไปแล้วด้วย skill ของทางอาซึสะจะไม่สามารถแสดงผลร่วมกันได้นั่นเองนะครับ อ่า พอจะเห็นภาพกันแล้วเนอะ เช่นเดียวกันกับ sub skill นะครับ ก็ สอง ตัวละครนี้ก็จะมีการทับกันด้วยถ้าเกิดว่านำไปใช้ร่วมกันนะ ทั้ง โฮชิโนะชุดออกศึกกับ ทางอาซึสะชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วทีนี้ถ้าอยากจะใช้ skill ให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดล่ะ สมมุติว่าบอสตัวนั้นเกราะเยอะมากๆ เราควรต้องจัดทีมยังไงนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของการจัด skill ในผลรูปแบบเดียวกันนะ แต่ว่ามาจากคนละช่องกันจะสามารถใช้ผลร่วมกันได้อ่ะก็ยังยังไงก็อย่างเช่นเวลาที่เราจัด เป็น EX skill หนึ่งคนใช่ไหมเป็น Basic skill หนึ่งคน แล้วก็เป็น Sub skill หนึ่งคนอ่ะคุณก็จะเห็นตามภาพนี้นะครับ เนี่ยอย่างทางอาซึสะชุดว่ายน้ำก็จะมีการยิงแล้วลดเกราะจาก Sub skill ไปเรื่อยๆนะ เมื่อทาง Basic Skill ของมากิ proc ขึ้นมา ให้สังเกตตรงสัญลักษณ์ลดเกราะนะครับ มันจะขึ้นเป็นคูณ สอง และเมื่อมีการ run EX skill ของทางอากาเนะออกไปหนึ่งทีนะครับ สัญลักษณ์ลดเกราะจะเพิ่มเติมเป็นคูณ สาม ทันทีอ่าเนี่ยพอจะเห็นภาพแล้วนะว่า ถ้าสมมุติว่าอยากจะให้มันลดเกราะได้เยอะๆอะไรแบบนี้ คุณต้องจัดทีมประมาณไหนนะ ก็คือดึง skill จากแต่ละช่องออกมา แยกๆกันออกไปอะไรแบบนี้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นหลักการแรกนะครับ เรื่องของ skill จากช่องเดียวกันจะไม่สามารถแสดงผลร่วมกันได้ แต่ถ้าเกิดว่ามาจากคนละช่อง จะสามารถแสดงผลร่วมกันได้ทันทีนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเคสของ debuff เนอะอันนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเคสของการ buff ละกันนะครับผม อ่ะ เรื่องของการ buff พลังโจมตี อันนี้นะ ก็ฮิมาริกับโคทามะ อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็เป็น สอง ตัวละครที่สามารถ buff พลังโจมตีได้ทั้งคู่ อ่ะ ในเคสนี้ก็คือผม buff ฮิมาริก่อนนะ ให้สังเกตที่อุยนะครับ จะเห็นว่าอุยตอนแรกมันมีคูณสองนะ พอมีการ buff ขึ้นมาเป็นคูณสาม แต่ทีนี้เมื่อผมมีเอ่อเมื่อผมทำการ buff ในส่วนโคทามะเข้าไปนะครับ มันจะไม่ใช่คูณสี่นะ มันจะเป็นคูณสาม ซึ่งไอ้ส่วนที่โคทามะทับไปอ่ะ มันคือในส่วนของการ buff ของฮิมารินั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับ Basic Skill อ่ะ Basic Skill อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างมาเป็นฮาเระกับโคทามะชุดแคมป์แล้วกันนะครับ ซึ่งทั้ง สอง ตัวละครตรงนี้จะมีอ่า skill ในการ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีม ในช่อง Basic Skill เหมือนกัน และจะแสดงผลทับซ้อนกันนะครับ ไม่สามารถแสดงผลออกมาร่วมกันได้นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างให้ดูนะว่า รูปแบบของ skill มันเป็นยังไงนะเออการซ้อนทับมันควรจะต้องจัดยังไงถึงจะคุ้มค่ามากที่สุดอะไรแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ ผมเรียกว่าเป็นข้อยกเว้นที่หนึ่งนะ สำหรับรูปแบบ skill ที่ต่างกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ช่องเดียวกัน ก็สามารถแสดงผลร่วมกันได้ มันคือยังไงอ่ะทีนี้ผมจะยกขึ้นมาเป็น สอง เคสนะครับ เคสที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเคสที่ใครหลาย ๆ คนน่าจะคุ้นเคย แล้วก็มีการใช้งานค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะในช่วงประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ปีนะครับผมของเกม Blue Archive นะ ก็คือเคสที่หนึ่งนะครับผมจะพูดถึงเรื่องของการ buff พลังโจมตี ก็จะมี สอง ตัวละครนะครับที่ผมยกขึ้นมาเป็นเคสในตรงนี้ก็คือฮิมาริกับทางโฮชิโนะชุเวน้ำนะครับผม อ่ะทั้ง สอง เคสเนี้ยมันเป็น สอง เคสที่ EX skill เหมือนกันแต่แสดงผลร่วมกันได้นะ เพราะรูปแบบ skill ที่แตกต่างกัน อ่ะในรูปแบบ skill ที่แตกต่างกันตรงนี้นะครับก็จะมี สอง แบบเนอะที่ถ้าเกิดว่าพูดออกมาเป็นภาพใหญ่ๆน่าจะเข้าใจที่สุดก็คือเป็นรูปแบบของ Target กับรูปแบบของ Aura นะครับ รูปแบบของ Target แบบนี้คือยังไง รูปแบบของ Target นะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นการ buff เดี่ยวเท่านั้นนะถึงแม้จะเป็นการ buff หมู่ผมก็จะจัดว่าเป็นการ Target ด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่าคำว่า Target ตรงนี้ หมายความว่าเมื่อมีการ buff ไปแล้วนะครับ ไอ้ buff อันเนี้ยจะอยู่จนกว่าเวลาจะหมดหรือมี buff อื่นๆซ้อนทับเข้าไปอ่าเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะ ส่วนอีกหนึ่งรูปแบบครับเรียกว่ารูปแบบออร่า รูปแบบออร่าเนี้ยขอยกตัวอย่างอย่างเช่นโฮชิโนะชุบแม่น้ำแล้วกันนะครับก็จะเป็นการเปิด skill ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็มีออร่าอะไรบางอย่างอยู่รอบตัวเองถ้าเพื่อนร่วมทีมคนไหนอยู่ในพื้นที่ของออร่าตรงนี้นะครับจะได้รับการ buff พลังโจมตีเพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าออกจากระยะ buff ออกไปแล้วนะครับ buff อันนี้จะหายไป ซึ่งไอ้ส่วนตรงนี้มันเลยจัดว่าเป็นคนละรูปแบบกันนะครับอ่ะอันเนี้ยมันเลยสามารถใช้งานได้ร่วมกันได้อ่ะพอจะนึกภาพออกไหมคือสำหรับคู่เนี้ยผมคิดว่าหลายๆคนถ้าเป็นผู้เล่นเก่าอ่ะน่าจะมีการใช้งานกันค่อนข้างบ่อยแหละโดยเฉพาะในช่วงที่โฮชิโนะเข้ามาแรกๆนะครับก็จะเป็นการเล่นคู่กันไม่ว่าจะเป็นทางฮิมาริทางโฮชิโนะชุบแม่น้ำตอนที่ฮิมาริเข้ามาแล้วนะหรือในช่วงแรกอาจจะเป็นทางโคทามะอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นคู่ที่น่าจะแสดงภาพให้เห็นออกมาให้ได้ชัดที่สุดนั่นแหละ ซึ่งรูปแบบออร่าตรงนี้นะครับมันจำเป็นว่าจะต้องมีจุดศูนย์กลางของ buff อันนี้อยู่อ่ะอย่างเช่นโฮชิโนะ ก็คือใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็ขยับจุดศูนย์กลางตามการเคลื่อนที่ของตัวเองหรือในอนาคตอย่างเช่นซึบากิชุดไกด์กับคิริโนะชุดว่ายน้ำนะครับก็จะใช้จุดที่วาง skill ครั้งแรกเป็นจุดศูนย์กลางถ้าเกิดว่าใครหลุดออกจากระยะตรงนั้นออกไปนะครับก็เรียบร้อย buff จะหายไปทันทีนะครับผมอ่ะซึ่งในรูปแบบทั้งสองแบบนี้แบบ Target กับแบบ Aura จะสามารถแสดงผลร่วมกันได้นะเช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งเคสนะครับเป็นเคสของ Basic Skill Basic Skill อันนี้ผมจะขอยกพูดถึงเรื่องของการลดเกราะแล้วกันนะครับการลดเกราะตรงนี้ก็เช่นกันเป็นแบบ Target กับ Aura นะครับอ่ะ Target ผมขอยกเป็นมากินะอ่ะอันนี้ให้ดูเป็นภาพแล้วกันนะครับคุณจะเห็นว่าทางมากิเนี่ยเออก็คือมีการลดเกราะไปก่อนใช่ไหมและให้ดูตรงหลอดเลือดบอสนะครับมันจะ ขึ้นเป็นรูปลดเกราะแต่ทีนี้เมื่อมีการ proc ขึ้นมาของทางฮานาโกะชุบว่ายน้ำนะครับ ก็จะเห็นว่ามันขึ้นคูณสองนะถึงแม้จะมา basic แบบเดียวกันซึ่งทำไมมันถึงทำได้เพราะว่ารูปแบบการลดเกราะของฮานาโกะชุบว่ายน้ำเป็นรูปแบบของออร่านั่นเองนะครับผมก็คือจะโยนไปในพื้นที่พื้นที่หนึ่งและถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับจะมีการลดเกราะแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูออกจากพื้นที่ตรงนั้นไปการลดเกราะตรงนั้นก็จะหายไปเช่นกันก็คือจะมีรูปแบบในการทำงานคล้ายๆกันกับทางโฮชิโนะนั่นแหละนะครับมันเลยสามารถ ใช้งานร่วมกันได้กับในรูปแบบของ Target นั่นเองนะครับผมอ่ะหวังว่าในส่วนนี้จะเข้าใจกันมากขึ้นนะเออในรูปแบบของข้อยกเว้นที่สามารถแสดงผลร่วมกันได้ของ skill ในช่องเดียวกันนะ ต่อมานะครับอันนี้เป็นรูปแบบพิเศษนะครับรูปแบบพิเศษอันนี้ ผมไม่รู้ว่าควรจะต้องอธิบายยังไงคือมันเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางพอสมควรถ้าให้อธิบายก็คือผมอยากอธิบายว่าเหมือนเป็นการกด E skill และเข้าสู่อีกหนึ่งโหมดนะครับซึ่งการเข้าในสู่โหมดนั้นน่ะ นักเรียนคนนั้นจะได้ stat เพิ่มเติมเออให้อธิบายประมาณนี้น่าจะเข้าใจมากกว่าตัวอย่างอย่างเช่นโทคิอ่าเมื่อมีการสวมเกราะเข้าไปก็จะมี stat เพิ่มเติมขึ้นมาและให้คิดว่า stat ที่เพิ่มเติมขึ้นมาตรงนั้นน่ะเป็นประมาณว่าเป็น passive ของตัวละครนั้นไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้มันก็จะมีสองเคสแล้วกันนะที่มีการหยิบมาใช้งานกันค่อนข้างบ่อยนะครับอย่างเช่นชิโรโกะเทอร์เรอร์ที่เดี๋ยวจะเข้ามาในช่วง สามจุดห้า ปี ก็เมื่อมีการกดใช้ skill นะครับมันจะมีการเสกเหมือนเป็นโดรนเอาไว้ข้างหลังอยู่ได้ สี่สิบ วินาทีก็เหมือนประมาณว่าเป็นการเข้าอีกหนึ่งโหมดนะแล้วก็จะมีการโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นนะครับมีการ buff cri buff crit damage และ ไอ้ตรง buff ส่วนนั้นอ่ะมันเหมือนเป็น passive อะเออที่เป็น stat เพิ่มเติมให้กับตัวละครนั้นเมื่ออยู่โหมดนั้นเท่านั้นนะครับมันเลยสามารถ buff ด้วยทางอาโกะที่เป็นการ buff cri และ cri damage ได้ และสามารถแสดงผลร่วมกันได้นั่นเองนะครับอ่า อ่ะอีกหนึ่งเคสนะครับก็จะเป็นเคสของทางอิซึนะกับทางชินสึออนเซ็นนะครับผมรูปแบบของ skill ของทางอิซึนะก็คือเมื่อเคลื่อนที่ไปในจุดจุดอ่าจุดที่กำหนดนะนะจะได้รับ buff ความเร็วในการโจมตีเพิ่มเติมแล้วก็มันสามารถใช้ร่วมกับทางชินสึออนเซ็นได้ก็ให้นึกภาพประมาณว่าเมื่อมีการเคลื่อนที่ไปจากนั้นเหมือนอิซึนะจะเข้าสู่อีกโหมดหนึ่งแล้วกันเออ แล้วก็ไอการที่อยู่ในโหมดนั้นมันอยู่ได้ประมาณสามสิบวินาทีนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มความเร็วการโจมตีมันเลยไม่ได้ซับซ้อนกับทางชินสึออนเซ็นนั่นเองนะครับเออคือเคสเนี้ยมันจะพิเศษนิดนึงนะก็คือมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ skill ที่มันมีรูปแบบประมาณนี้มันมีไม่ค่อยเยอะด้วยเช่นกันฉะนั้นก็สมมุติว่ามันไม่ได้อยู่ในเคสที่หนึ่งและเคสที่สองแต่กลายเป็นว่ามันสามารถซ้อนทับกันได้นะนั่นแปลว่ามันคือตัวละครในเคสที่สามนั่นเองนะครับผมอ่ะคร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของ buff ต่างๆอ่ะทีนี้สรุปกันให้ฟังหนึ่งรอบนะครับเกี่ยวกับหลักการเบื้องต้นของ buff และ debuff นะครับก็ skill ช่องเดียวกันจะทับกันไม่สามารถแสดงผลร่วมกันได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามาจากคนละช่องแต่มีความสามารถแบบเดียวกันนะครับจะสามารถแสดงผลร่วมกันได้นั่นเอง สองนะครับถ้าสมมุติว่าเป็น skill ช่องเดียวกันนะแต่มันเป็น skill ในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคือเป็นรูปแบบของ target หรือ aura นะครับจะสามารถแสดงผลร่วมกันได้ซึ่งอันนี้คือข้อยกเว้นจากข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับส่วนข้อที่สามอันนี้เป็นรูปแบบพิเศษก็คือเหมือนประมาณว่า เมื่อมีการใช้งานของนักเรียนบางคนที่รูปแบบของ skill เหมือนเป็นการเปลี่ยนโหมดและมีการ buff เมื่อเข้าอยู่ในโหมดอันนั้นนะครับจะสามารถแสดงผลร่วมกันได้กับ buff อื่นๆที่เป็น EX skill ในการ buff ให้กับตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็น เรียกว่าเบื้องต้นแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ buff และ debuff นะหวังว่าจะเข้าใจในส่วนนี้กันเพิ่มเติมนะครับผม ถัดมาอันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับพวกนักเรียนที่มีการใช้งานทับกันค่อนข้างบ่อยนะเออขอยกเคสแรกเลยที่ทับกันบ่อยที่สุดคือเรื่องของการใช้งานอุยและฮิมารินะครับ อุยเนี่ยโดยปกติแล้วจะเป็นตัวละครที่เรามักจะใช้ในการลด cost เนอะแต่ว่า มันมีความสามารถในการ buff พลังโจมตีด้วยและหลายๆครั้งนะครับผู้เล่นหลายๆคนมักจะนำไป buff แล้วไปทับกับฮิมาริในจังหวะที่ต้อง run skill อะไรแบบนี้ทำให้ damage ตกลงไปซึ่งในส่วนตรงนี้มันสามารถใช้คู่กันได้นะเพียงแต่ว่าคุณต้องลำดับการหมุน skill ให้ดีและเลือกเป้าหมายในการหมุน skill ให้ดีด้วยเช่นกัน เช่นเดียวกันนะครับอย่างพวกโคทามะฮาเรแคมอิบุกิพวกนี้ ก็จะทับกับตัวละครในเคสตรงนี้หมดเลยเวลาที่จะหยิบไปใช้ก็ระวังให้ดีด้วยแล้วกันนะครับ เคสถัดมา เป็นเคสของพวก cri และ cri damage ในการ buff นะก็อ่าอย่างเช่นอาโกกับอาโกเรสอันนี้คือตรงๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งค่า cri และ cri damage นะครับเหมือนกันแค่คนหนึ่งเป็นเป้าเดียวอีกคนหนึ่งเป็นการ buff หมู่นั่นเองอ่าในส่วนนี้ก็จะมีการทับกันอยู่แล้วนะแต่ทีนี้อ่าก็จะมีเป็นอีกหนึ่งเคสนะครับอย่างเช่นฟูกะปีใหม่กับอารูเรสที่จะเป็นการ buff cri damage นะครับก็จะทับกับทั้งอาโกะแล้วก็อาโกเรสด้วยเช่นกันนะในส่วนของ cri damage นั่นเองนะครับอ่าแต่ทีนี้ มันก็มีการหยิบไปเล่นคู่กันเท่าที่เห็นมานะอย่างเช่นทางอารูเรสกับทางฟูกะปีใหม่นะครับ เพื่อเอาการอ่าเอาฟุกะปีใหม่เนี่ยไปใช้ในการลด cost ส่วนอารูเดสใช้ในการ buff ค่า crit damage ซึ่งการหยิบไปแบบนี้นะครับมันสามารถเล่นคู่กันได้นะเพียงแต่ว่าการที่คุณจะหมุน skill คุณจะต้องเรียงลำดับอ่าเรียงลำดับให้ดีนะถ้าเกิดว่าคุณเรียงผิดอันเนี้ยบรรลัยแน่นอนนะครับกับ damage ในการที่มันจะออกไปของคุณนะเออประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวละครที่มักจะเป็นการหยิบไปซ้อนทับกันนะต่อมาอันนี้เป็นเคสของ debuff ก็คือเป็นเรื่องของตัวลดเกราะนะอ่ะเคสของตัวลดเกราะจริงๆคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรกันหรอก แต่อันนี้ก็คือยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับอย่างเช่นเป็นอากาเนะคานาชุบแม่น้ำนะครับแล้วก็ชิโรโกะชุบแม่น้ำเนี่ยตัวละครกลุ่มนี้ก็จะมีการลดเกราะจาก อี เอ็กซ์ Skill เช่นกันก็ถ้าเกิดว่าใช้งานร่วมกันมันจะทับกันเองนะครับไม่สามารถแสดงผลออกมาได้สูงสุด ส่วนอีกเคสหนึ่งอันนี้เป็น Basic Skill นะครับก็เรื่องของการลดเกราะเช่นกันไม่ว่าจะเป็นอาโกชุดเดรสเป็นมากิแล้วก็อาซึสะนะครับจะไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้นะถ้าเกิดว่าใช้งานร่วมกันมันจะแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเองนะครับผม อ่ะจบเรื่องของ buff และ debuff เรียบร้อยนะครับต่อมาผมจะขอพูดถึงเรื่องของ skill การเร่งค่า cost ต่างๆแล้วกันนะครับ skill การเร่งค่า cost ต่างๆอันนี้อาจจะอธิบายไม่ได้ลึกมากนะแต่พยายามจะอธิบายให้เข้าใจให้ง่ายมากที่สุดแล้วกัน ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ skill การเร่งค่า cost ของพวก striker อ่ะ ทุกตัวมันอยู่ในส่วนของ sub skill นะแต่ว่า มันสามารถใช้ร่วมกันได้หมดเลยเพราะอะไรนะครับเพราะว่าในส่วนของการเร่งค่า cost ตรงนั้นอ่ะมันเป็นการเร่งค่า cost ให้กับตัวเองนะครับนักเรียนแต่ละคนจะมีค่า cost recovery นะครับฉะนั้นการที่มันมีการ buff ในส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นไปมันคือเป็นการแบบเพิ่มให้ให้ให้กับตัวเองเลยนะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นการเพิ่มให้กับเพื่อนร่วมทีมในสนามอะไรแบบนี้นะเออมันก็เลยสามารถใช้ร่วมกันได้ทั้งหมดเลยในส่วนของ striker นะแต่ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งเคสครับเป็นเคสของพวกตัวละคร special ที่มันจะเป็นการ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมโดยรวมนั่นเองซึ่งในส่วนตรงนี้เออในกลุ่มของพวกตัวละคร special มันจะทับกันเองนะครับฉะนั้นเวลาที่อ่าเวลาที่จะเลือกหยิบเวลาแบบต้องการการเร่งค่า cost นะให้ระวังในส่วนของตัวละคร special เป็นหลักเลยตัวละคร striker สามารถทับกับตัวละคร special ได้ตัวละคร striker สามารถทับกับพวกตัวละคร striker ด้วยกันได้นะครับแต่ตัวละคร special ด้วยกันไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้นั่นก็คือสามตัวละครตรงนี้คือฮิมาริชิโรโกะชุดว่ายน้ำและฮารุกะชุดปีใหม่นั่นเองนะครับเวลาที่จะหยิบตัวละครไปใช้ในการเร่งค่า cost ก็พยายามหลีกเลี่ยงการใช้งานสามตัวนี้ร่วมกันนะครับพยายามแยกทีมกันออกไปเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับผม สุดสุดท้ายนะครับเรื่องของ ซี ซี Power นะครับอันนี้เป็นการแก้ไขความเข้าใจผิดแล้วกันเพราะส่วนตัวผมก็เคยเข้าใจผิดกับส่วนนี้มาเช่นกันนะครับ ซี ซี Power นะครับต้องเข้าใจก่อนนะว่า ซี ซี Power เนี่ยมันคือการเพิ่มโอกาสติด ซี ซี ไม่ใช่เรื่องของการเพิ่มระยะเวลา ของ ซี ซี ที่ใช้งานได้นะครับ คือไอ้ส่วนตรงนี้มันเกิดความเข้าใจผิดมาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการตีบอสนะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ ซี ซี Power อ่ะมันคือการเพิ่มโอกาสติด อ่ะถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นคาโยโกะแล้วกันนะครับทำไมเขาถึงบอกว่าเวลาจะใช้งานคาโยโกะให้ปั้นขึ้นไปในระดับปืนสองอะไรแบบนี้อ่ะสาเหตุที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการเพิ่ม ซี ซี Power นั่นแหละ ซี ซี Power ในส่วนตรงนี้โดยปกติการหยิบคาโยโกะไปใช้ก็คือเป็นเรื่องของการใช้งานในการตี raid boss ต่างๆอยู่แล้วอ่ะ raid boss ตัวไหนที่ต้องใช้ ซี ซี ก็ต้องใช้ตัวละครนี้และ ซี ซี Power จะไปมีผล ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทำให้เราต้องอัพให้เป็นปืน สอง แล้วก็การอัพ skill ก็คืออัพเพียงแค่ อี เอ็กซ์ กับตัว Enhance Skill เท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นการเสริม ซี ซี Power นั่นแหละ แต่ ซี ซี Power ในการเสริมตรงนี้เพื่อเพิ่มโอกาสติดของ Basic Skill นะครับ โดยปกติแล้วการติด Basic Skill จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นของทางคาโยโกะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีการอัพในส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นไป มันจะมีโอกาสติดเพิ่มเติมขึ้นไปได้เยอะพอสมควร ถึงแม้ว่าสุดท้ายมันก็ แปดแปดแปด มากๆนะครับกับทางคาโยโกะตัวนี้ โอกาสติดคือนรกแตกมาก แล้วก็เวลาเล่นก็ร้อนกันเต็มที่นะครับ อ่ะ ต้องเข้าใจสิ่งนี้นี่คือสิ่งแรกที่อยากอธิบายนะครับ มันคือการเพิ่มโอกาสติด ซี ซี โดยที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเวลา ซี ซี ที่เกิดขึ้นนะครับผม แต่ทีนี้มันมีอย่างที่บอกไปนะครับ คือเป็นบอสสองตัว เอช โอ ดี ในระดับ Insane ขึ้นไปนะ กับ Wakamo Hovercraft นะครับ ที่มันจะมี mechanic อันนี้อยู่ เรื่องของการนำเอา ซี ซี Power ไปนับเป็นเวลาในการเติมเกจหลังเลือดบอสนะครับผม อ่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้มันเลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันนั่นแหละว่า ซี ซี Power เป็นการเพิ่มระยะเวลานะครับ เพียงแต่ว่าความจริงแล้วมันคือเรื่องของโอกาสติด ส่วน ซี ซี Power ที่มันไปนับเวลาจริงๆ มันเป็นเรื่องของการเติมหลอดให้กับบอส ในการตีบอสตัวนั้นๆซะมากกว่า อ่ะ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเข้าใจในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมกันนะ ก็น่าจะจบแล้วประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเข้าใจอะไรกันเพิ่มหรือเปล่านะในส่วนตรงนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของ buff กับ debuff นะครับ อ่ะ ก็เรื่องของ buff กับ debuff อันนี้ถ้าสรุปกันง่ายๆนะก็คือถ้า skill จากช่องเดียวกันอ่ะ มันจะสามารถ เอ่อ มันจะไม่สามารถซ้อนทับกันได้ แต่ว่ามันก็จะมีเคส อย่างเช่น ถ้าเป็นรูปแบบ skill คนละแบบกัน จะสามารถใช้งานร่วมกันได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะอยู่ใน skill ช่องเดียวกันก็ตาม แล้วก็เป็นเคสพิเศษ แต่เคสพิเศษอันนี้อาจจะมีไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องของการเร่งค่าคอส ก็พวกตัวละครที่มีการเร่งค่าคอสที่เป็นตัวละคร striker จะเป็นการ buff ให้กับตัวเอง มันเลยไม่ได้เป็นการซ้อนทับกับอะไร แต่ว่าในกลุ่มของตัวละคร special มันเป็นการ buff โดยรวม มันก็เลยจะซ้อนทับกันไปกันมานั่นแหละ ในกลุ่มของตัวละคร special กันเองนะครับ ทำให้มันไม่สามารถหยิบร่วมกันมาได้ แล้วก็ ซี ซี Power นะครับ ก็เรียกว่าเป็นการแก้ไขความเข้าใจผิดแล้วกันนะว่า จริงๆแล้ว ซี ซี Power เนี่ยมันคือเรื่องของโอกาสการติด ซี ซี ยกเว้นเพียงแค่การใช้กับบอส เอช โอ ดี แล้วก็ Wakamo Hovercraft นะครับ ที่จะมีเป็น mechanic ในการเอา ซี ซี Power ไปคำนวณเป็นเวลาในการเติมเกจหลังเลือดบอสนั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเข้าใจกันนะ และถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมไว้หน่อยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ